ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
จงระวัง อย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมาสร้างความเดือดร้อน และทำให้คนเป็นอันมากแปดเปื้อนมลทิน ข้าแต่พระเจ้า ลูกเข้ามาหาพระองค์ เพื่อมอบประสบการณ์ในอดีตและปัจจุบัน ที่ลูกไม่ได้รับความยุติธรรม ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกทำให้มีบาดแผล ทำให้เกิดความทุกข์ ความขุ่นเคืองใจ และเกิดความขมขื่นในจิตใจ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยลูกให้สามารถให้อภัยบุคคลที่ทำให้ลูกทุกข์ใจ ลูกขอพึ่งพากำลังจากพระเจ้า ที่ลูกจะสามารถให้อภัยได้เหมือนที่พระองค์ให้อภัย เพราะลูกรู้ว่าลูกไม่สามารถทำได้โดยกำลังของตัวเอง ลูกขอให้อภัยคนในครอบครัว เพื่อนและผู้คนรอบข้าง แม้ว่าพวกเขาจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ขอให้ลูกรักและมีความหวังใจในพวกเขา ขอพระเจ้าปลดปล่อยลูกจากความเครียด ความโกรธเคือง ความรู้สึกในแง่ลบใดๆ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของลูก โดยบาดแผลของพระเยซู ลูกรับการรักษาให้หายดีแล้ว หากมีรากขมขื่นเริ่มก่อตัวขึ้น ขอพระเจ้าช่วยให้ลูกเห็นและรีบถอนมันออกเสีย เพื่อจะไม่มีส่วนในชีวิตของลูก ลูกขออธิษฐานและรับจิตใจใหม่จากพระองค์ ด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1